สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องของถุงปุ๋ยถักเล่นๆนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาถักกระเป๋าเนาะก่อนอื่นฝากกดติดตามเพิ่มเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจถุงปุ๋ยด้วยนะคะ โอเคค่ะอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็มีเข็มเบอร์ 2.5 มิลนะคะ แล้วก็มีกรรไกรค่ะ ส่วนไหมพรมนะคะ ก็อันนี้ใช้เป็น ไหมคอตตอนนะคะ หรือ ไหมอะไรก็ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มถักนะคะ ขึ้นโซ่นะคะ31โซ่ค่ะ ค่ะทุกคนพอถักครบ31โซ่แล้วนะคะ เราก็จะ ถักแถวต่อไปนะคะ โดยการขึ้นโซ่1ครั้งค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะถักโค้ด x ธรรมดานะคะคอทอนะคะ ลงทุกหลักเลย นี่นะคะ เว้นไว้1นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาร์กเอาไว้นะคะ มาร์กเอาไว้เพื่อเวลาจบงานจะได้ไม่จบผิดนะคะ จากนั้นก็ถัก คอทอนะคะ ลงทุกหลักเลยค่ะ ไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน ก็หลังจากที่ถักมา ทุกลงทุกหลักแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะถัก x นะคะ3ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ1 2นะคะ แล้วก็3นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ถัก เหมือนแถวเหมือนหลักแถวนี้เลยนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ก็ถัก x ก็คือเราก็ถัก x นะคะไป อีกฝั่งหนึ่งให้เสร็จเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ถักแบบนี้นะคะ ยาวไปเลยค่ะ จนถึงตรงที่เรามาร์กเอาไว้เลยนะคะ นี่นะคะ พอถักถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะถักตรงนี้ค่ะอีกครั้งหนึ่ง ก็คือx 2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะ ลงหลักเดียวกัน จากนั้นนะคะ เราก็เอามาร์คที่เรามาร์กไว้เนี่ยออกนะคะ แล้วเราก็ ดึงนะคะ จบงานรวบจบงานได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนแถวต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่3นะคะ 1 2 3 นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะถักโค้ดF หรือพอ1คอนะคะ ก็เราจะแทงลงในหลักเดียวกันกับโซ่นี้เลย นี่นะคะ ก็จะเป็น F 2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ หลักต่อไปค่ะ หลักต่อไปนะคะ เราก็ถักพอ1คอนะคะ 2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ แต่ให้เว้น1หลักนี้ไว้นะคะ แล้วก็ลงหลักถัดมา แบบนี้ อีกครั้งหนึ่งลงในหลักเดียวกัน แบบนี้นะคะ ก็เว้น1หลักลงหลักถัดมานะคะ ถัก F 2ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน หรือพอ1คอนะคะ ลงในหลักเดียวกัน นี่นะคะ 2ครั้ง ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปก็เว้น1แล้วก็แทงหลักต่อมานะคะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ วนไปนะคะ จนสุด จนได้1รอบอะค่ะ นี่ค่ะเว้นหนึ่งแล้วก็ลงหลักถัดมา นี่นะคะทุกคน เราก็จะถัก เนี้ยนะคะวนไปเลยนะคะวนไปเลย ถักไปจนครบนะคะถึงตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะว่าแถวต่อไปทำยังไง นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราถักครบหนึ่งรอบแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ เลย ส่วนจบงานนะคะ ก็คือนี่นะคะเราถักมามันก็ตรงกันทุกหลักนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นโซ่นะคะที่เราถักเอาไว้เนาะ ตรงนี้นะคะ ส่วน พอถักถึงหลักตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะจบงานเลยค่ะ จบงานที่โซ่นะคะ โซ่ตรงนี้นะคะ หลักแรกของโซ่นะ นี่นะคะ โซ่ที่เรา ถักขึ้นเอาไว้นะคะเราก็จบงาน ตรงหลักแรกของโซ่นี้เลย ก็คือนับ1 2 3นะคะ แล้วก็แทงลงไปเลยค่ะแล้วก็ดึง รวบปิดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้หนึ่งแถว แบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าถุงปุ๋ยทำ ผิดยังไงก็แนะนำได้นะคะใต้คอมเมนต์เขียนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่า ถุงปุ๋ยก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะทุกคน โอเคค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่ถัก แถวนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มแถวต่อไปนะคะ แถวต่อไปนะคะเราจะถักโค้ด X นะคะ ก็ขึ้นโซ่นะคะหนึ่งครั้ง แล้วก็ถัก X นะคะลงในหลักเดียวกัน นี่เลยนะคะ หลักเดียวกันกับโซ่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ถัก X นะคะวนไปเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะหลักสุดท้ายนะคะ ก็จบงานตรง ที่เรา เนี่ยนะคะ ขึ้นโซ่ไว้1ครั้งนะคะ แล้วก็ดึงปิดเลยค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ1แถว ก็เป็นแถวที่2นะคะ นี่ค่ะ ส่วนแถวต่อไปนะคะ เราก็จะเลื่อนห่วง1ครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือโซ่นะคะ แล้วก็จะเลื่อนห่วง1ครั้ง ก็ C นะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะ แถวต่อไปแถวที่3นะคะ เราก็จะถักเหมือนแถว2แถวนี้เลยนะคะ ก็คือ F 2ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ชุดเนี้ยค่ะ เราก็จะมาถัก อย่างเงี้ยค่ะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มาขึ้นโซ่นะคะ โซ่3 1 2 3นะคะ แล้วก็ถัก F นะคะ นี่ค่ะ ลงในหลักเดียวกันกับโซ่นี้เลย1ครั้ง นี่นะคะ เราก็จะได้ F 2ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน ต่อไปก็เว้น1หลักลงหลักถัดมานะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปก็เนี่ยค่ะ เว้น1ลงหลักถัดมา เนี่ยค่ะ ก็จะถักอย่างนี้วนไป1รอบเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะถักนะคะ หนึ่งรอบนี้นะคะ วนไปจนถึงโซ่ที่เราขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ ถักวนไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูแถวต่อไปนะคะ ค่ะทุกคนหลังจากที่ถักมาจนครบแล้วนะคะ นี่นะคะมันก็จะตรงหลักกันนะคะ เราก็จะมาจบงานนะคะ ตรงโซ่ที่เราขึ้นเอาไว้เนี่ยค่ะ โซ่นี้นะคะ 1 2 3 1 2 3 นี้นะคะ แล้วก็ จบงานนะคะ ตรงนี้เลย ข้างในโซ่นี้เลย แล้วก็ดึงรวบเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะถัก x นะคะ แถว x ค่ะ ก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ เกี่ยวไหม ไม่ต้องเกี่ยวไหม ขอโทษค่ะ แทงลงไปเลยนะคะ หลักเดียวกันกับโซ่นี้นะคะ ก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ x นะคะ ไปเรื่อยๆเลย จนครบ ของทุกหลักเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ถักนะคะ วนไปหนึ่งรอบนะคะ จนมาถึงตรงนี้ พอถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะจบงาน ปิดงานนะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ขึ้นโซ่3นะคะ แล้วก็ถักเหมือนแถวนี้เลย แถวเนี้ยค่ะ แถว F นี้นะคะ ก็คือเราจะถักแบบนี้นะคะ ทั้งหมด25 แถวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 9 10 ไปถักไปเรื่อยๆ จนได้ความสูงที่ต้องการนะคะ ทั้งหมดก็ 25 แถวนะคะทุกคน ถักแบบนี้ไปนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าทำยังไงต่อไปนะคะ เมื่อครบ 25 แถวแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ถัก x ไปเลย ไปเรื่อยๆ โอเคค่ะเพื่อนๆไปถักให้ครบ25 แถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมา ดูกันนะคะว่าทำยังไงต่อไปนะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปถักครบ25 แถวแล้วนะคะ ก็จะได้ความยาวประมาณนี้ นี่นะคะ 1 2 รวมอันนี้แถว x นะคะ ก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะถักสายนะคะ สายรูดทั้งสองข้างนะคะ เราจะถัก2เส้นนะคะทุกคน ทุกคนจะใช้สีขาวก็ได้นะคะ หรือใช้สีอะไรก็ได้นะ แต่ถุงปุ๋ยจะขอใช้เป็น2สีนี้นะคะ ประกบกัน2เส้นนะคะ เพื่อความเก๋ไก๋นะ ก็ถักนะคะ 90 โซ่ค่ะ ถัก2ชุดนะคะ 90 โซ่2เส้นนะคะ ก็เป็นเส้นซ้ายแล้วก็เส้นขวานะคะ โอเคค่ะ เราไปถักกันเลย ก็คือจะถักเส้นเดียวก็ได้นะทุกคน หรือว่าจะ2เส้นคู่นี้ก็ได้ค่ะ ค่ะหลังจากที่ถักสาย2เส้นนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาร้อยสายกันนะคะ โดยการนับจากด้านบนนี้นะคะ ลงมา3แถวนะ แล้วก็ตรงขอบนี้นะคะ จะเป็นโซ่ที่เราขึ้นเอาไว้นะคะ โซ่3นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นหลัก เป็นขอบอะค่ะ เนี่ยค่ะ มาร์กเอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็จับให้เขาแบบเท่าๆกันนะคะ จับให้เขาแบบตรงกันเนาะ เนี่ยค่ะ จับให้เขาตรงกันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นนะคะแบบอีกเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปร้อยสายกันเลยนะคะ ก็ร้อยสลับฟันปลาค่ะ เนี่ยค่ะ ร้อยขึ้นลงนะคะ สลับฟันปลาไปมานะ ร้อยวนไปจนมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนหลังจากไปตกแต่งนะคะ ตามต้องการเลยนะคะ ก็ได้มาประมาณนี้นะคะทุกคน ดึงปิดเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ยังไงฝากกดติดตามเพิ่มเพื่อนได้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ